สวัสดีครับ ผมชื่อวีระวัฒน์ โคลงฉันท์ครับ เป็นเจ้าของกิจการบริษัทเบญจาทานจำกัดครับ รับจ้างขนส่งวัสดุก่อสร้างนะครับ ผมทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับผม วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ การใช้รถ Euro ไฟว์นะครับผม ต้องบอกว่าผมโตมากับ Isuzu จริงๆนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่น Euro สาม ทุกวันนี้มาเป็น Euro ห้า แล้ว ก็ยัง มั่นใจใช้รถ Isuzu อยู่ครับ ในเวลาทำงานของเราก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงในเรื่องของการเลือกใช้รถ เพราะฉะนั้น Isuzu เป็นคำตอบของผมครับ ก็พอมาถึงยุค Euro ไฟว์นะครับ มีหลายคนถามผมว่าเออผมจะเลือก เปลี่ยนเป็นใช้แบรนด์อื่นไหม หรือว่าจะเอ่อจะใช้แบรนด์ Isuzu ต่อไป ซึ่งผมคิดดูแล้วครับว่าผมมั่นใจในแบรนด์ Isuzu ครับ ผมเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของ Isuzu เนี่ยตอบโจทย์ผมมากที่สุดครับ ต้องบอกเลยว่ารถข้างหลังผมเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียเลยครับทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องเติม ไม่ต้อง คิด คำนวณเกี่ยวกับต้นทุนของการใช้น้ำยาบำบัดไอเสียเลยครับทำให้ผมเนี่ยควบคุม ต้นทุนได้ตลอดอายุการใช้งานเลยครับ เหมือนรถยูโรสามเลยครับผม เพราะว่าผมใช้ Isuzu มาตลอดครับ ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ทั้งบริการหลังการขาย การตรวจเช็ค และการแนะนำการใช้งาน ระบบ Isuzu Life Cycle Solution ทำให้ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ขายรถแล้วจบไปนะครับ เขาดูแลต่อเนื่องจริงๆ ทำให้ผมสบายใจขึ้นเยอะเลยครับ เวลารถมีอะไร เขาพร้อมช่วยทันทีครับ ศูนย์บริการมีครอบคลุมทั่วประเทศครับผม ในเรื่องสมรรถนะ Isuzu ทำให้ผมไว้วางใจมากที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทนทาน การประหยัดน้ำมัน งานใกล้ งานไกล งานหนัก งานเบานะครับ ไว้วางใจได้เลยครับผม ในฐานะที่ผมใช้รถ Isuzu มานาน ผมอยากจะบอกว่ายุค Euro ไฟว์ Isuzu เป็นคำตอบของผมครับ ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสีย บริการดีดูแลต่อเนื่องจริง สมรรถนะดี ทน ตอบโจทย์ทุกงานของผม และถ้ายังให้ผมตัดสินใจอีกครั้ง ผมก็ยังเลือก Isuzu เหมือนเดิมครับ เพราะสำหรับผม Isuzu คือคู่หูสำหรับธุรกิจผมจริงๆครับ